รถญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ใครๆก็ทำได้ครับแต่ถ้ารถยุโรปครับต้อง Tt Auto เท่านั้นครับไม่ใช่ร้านไหนก็จะสามารถทำรถยุโรปได้นะครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับตูนอีกแล้วในรายการ Showcase นะครับเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บางนา ซึ่งตอนนี้นะครับข้างหลังของผมเองนะครับก็คือตลาด Number One นะครับเรามีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับก็คือร้านทำไฟประดับยนต์นะครับที่ดังที่สุดในย่านนี้นะครับนั่นก็คือ Tt Auto Xenon สาขาบางนานะครับวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับผู้บริหารสาขาบางนากันว่าเขาชื่ออะไรเขาขายอะไรและโปรโมชั่นจะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราได้อยู่กับผู้บริหารสาขาบางนาเป็นที่เรียบร้อยนั่นคือพี่ป๊อปเองขอให้พี่ป๊อปนะครับแนะนำตัวเป็นที่รู้จักหน่อยครับพี่
สวัสดีครับผมป๊อปนะครับศักดิ์เกษมวิระจินดาครับเป็นผู้บริหาร Tt Auto สาขาบางนารามสองครับผม
สาขาบางนารามสองของเราเนี่ยพี่ให้บริการอะไรบ้างครับพี่
ของเรานะครับหลักๆจะให้บริการเกี่ยวกับการอัปเกรดไฟหน้านะครับผม
ครับ
ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับไฟหน้าสามารถเข้ามาอัปเกรดกับทางร้านเราได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการอัปเกรดทางร้านเรามีการบริการสองรูปแบบนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คืออัปเกรดโดยการใช้หลอด
ครับ
แอล อี ดี นะครับผม
อืมหลอด แอล อี ดี มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่บ้างครับ
ราคาเริ่มต้นของทางร้านเรานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าบาทเองครับก็สามารถติดตั้งได้แล้วนะครับผมถ้าเป็นแบรนด์พรีเมียมของทางร้านเราต้องบอกว่ามีแบรนด์นำเข้านะครับเป็นชื่อแบรนด์ว่า
ครับ
จี พี เอ็น อี ครับผมมีการรับประกันถึงสามปีเต็มเลยนะครับผม
โอ้ตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้ารุ่นเลยนะครับในแบรนด์ จี พี เอ็น อี แล้วถ้าลูกค้าเขาอยากได้ความสว่างที่แบบว่ามากกว่าหลอด แอล อี ดี พี่ป๊อปแนะนำยังไง
ถ้าแนะนำนะครับผมแนะนำเป็นโปรเจคเตอร์ครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่ได้ความสนใจกันมากที่สุดณตอนนี้เลยนะครับผม
ครับผมแล้วแบรนด์ของที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
ที่ร้านเรามีอยู่สองแบรนด์หลักๆนะครับแบรนด์แรกก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับหลอด แอล อี ดี ก็จะชื่อว่าแบรนด์ จี พี เอ็น อี นะครับผม
ครับผม
ครับส่วนอีกแบรนด์นึงก็จะเป็นแบรนด์นำเข้าเช่นกันนะครับเป็นแบรนด์ Ozoom ครับซึ่งเป็นชิปเยอรมันเลยนะครับ
ก็ถือว่าเข้ามาที่ร้านก็มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับก็มีหลายเกรดหลายราคาให้เลือกแถมยังมีโปรเจคเตอร์นะครับก็จะมีสองแบรนด์ด้วยกันก็จะมี จี พี เอ็น อี แล้วก็มี Ozoom นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกชิปได้เลยว่าจะเป็นชิปเยอรมันหรือว่าเป็นชิปตัวไหนนะครับ
ได้ครับ
อยากจะสอบถามพี่ป๊อปเพิ่มเติมครับว่ารถยุโรปกับรถญี่ปุ่นนี่สามารถมาติดตั้งกับร้านเราได้ไหม
ได้เลยครับต้องบอกว่ารถญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ใครๆก็ทำได้ครับ
อืม
แต่ถ้ารถยุโรปครับต้อง Tt Auto เท่านั้นครับต้องบอกว่ารถยุโรปนะครับมันมีความละเอียดอ่อนครับ
ครับ
ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องใส่ใจกับรถยุโรปซึ่งรถยุโรปนะครับจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นหลักการในในการใช้ทำงานของรถยุโรปนะครับ
ครับ
จะแตกต่างกับรถญี่ปุ่นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ร้านไหนก็จะสามารถทำรถยุโรปได้นะครับ
แต่ถ้าลูกค้ามาที่ร้านนี้ก็จบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปนะครับมาให้พี่ป๊อปจัดการได้เลยครับเพราะว่าเรามีทั้งเครื่องมือมาตรฐานมากมายนะครับแล้วก็มีทีมงานช่างที่บริการอย่างเต็มที่นะครับ full option จบในที่เดียวนะครับ one stop service เลยทีเดียวนะครับก็อยากจะให้พี่ป๊อปแนะนำหน่อยครับว่าถ้าลูกค้าสนใจจะเข้ามาที่สาขาบางนาของเรานี่ มายังไงได้บ้างครับ
สาขาบางนารามสองเรามาไม่ยากนะครับ ตั้งอยู่เส้นบางนาตราดนะครับ สามารถเข้ามาจากกมแปดได้เลยนะครับวิ่งตรงเข้ามาถึงมรามคำแหงสองนะครับ
ครับผม
มุ่งหน้าเลยมรามมาประมาณสัก ห้าสิบ เมตรครับ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงขวามือจะมีร้านอเมซอนอยู่หน้าปากซอยเข้าซอยอเมซอนมาได้เลยครับผม
ครับ ครับพี่ มาเจอพี่ป๊อปได้เลยนะครับ พี่ป๊อปอยากจะจัดโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆอะไรให้กับทางผู้ชมคนดูของเราบ้างครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจัดโปรโมชั่นได้เลยครับอ่าให้เป็นโปรโมชั่นกระแทกใจดีกว่านะครับ
มันกระแทกใจยังไงพี่
ทำไมจะกระแทกใจได้ไงครับ ภายในเซ็ตนะครับจะประกอบด้วยโปรเจคเตอร์นะครับหนึ่งชุดนะครับ
ครับ
พร้อมติดตั้งครับผม Daylight Bar พร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม
อ่า Daylight bar
ไฟวงแหวน Devil Eye
อืม
และที่อีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้เลย โอ บี ดี ทู
ราคาเนี่ย ผมตีไว้คร่าวๆนะ หมื่นห้า
ไม่ใช่
หมื่นสอง
ยังไม่ใช่
อ่ะหมื่นหนึ่งอะ
ยังไม่ใช่
ห้าอย่างหมื่นหนึ่งก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขายเท่าไหร่
เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ
โอ้โหถือว่าถูกมากนะครับ โอ้โห ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้อง ที ที Xenon ของเรานั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าของครบครบ full option นี้ต้อง Tt Auto Xenon ของเราเท่านั้นนะครับ ฝากไว้กับร้านพี่ป๊อปด้วยนะครับ ที ที Xenon สาขาบางนารามสองของเรานั่นเอง วันนี้เราไปก่อน อี พี หน้าเจอกับตูน อี พี ต่อไปไปที่สาขาไหน ติดตามกับตูนได้เลย เพราะว่าวันนี้ลาไปก่อน โชคดีมีชัยเรื่องไฟ Tt Auto Xenon ครับ สวัสดีครับ